นมัตถุรัตนัตยสะ ขอกราบถวายความเคารพ พระเดชพระคุณพระครูสุธีธรรมาภิรัตน์ เจ้าอาวาสวัดป่ารัชดาราม ขอโอกาส คณะพระเถรานุเถระ เพื่อนสหพรหมจารี ทุกรูปนะครับ เจริญพร ศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ได้มีเจ้าภาพ มาเป็น เจ้าภาพภัตตาหารเพล นำโดยคุณแม่ นายกรทอง อริยทรัพย์กมล พร้อมครอบครัวอริยทรัพย์กมล คุณพ่อสรเดชอริยทรัพย์กมล คุณยืนยง คุณวรเชษฐ์คุณ รจนรักษ์ คุณพีรวัฒน์ และเด็กชายกฤษณพงศ์อริยทรัพย์กมล ทั้งกันนี้ยังมี เมตตาจากพระมหาบุญชูอาสโพได้รับเป็นเจ้าภาพ ไอติมหนึ่งถังจึงขออนุโมทนามาณโอกาสเบื้องต้นนี้ วันนี้เราท่านทั้งหลาย ต่างมาร่วมสร้างบารมี ในการถวายทานในครั้งนี้ ในการเดินทางในยามค่ำคืน จำต้องอาศัยประทีปโคมไฟฉันใด การเดินทางในสังสารวัฏ คือ ห้วงทุกข์อบายนี้เพื่อจะบรรลุฝั่งแห่งพระนิพพาน ก็จำต้องอาศัยผู้รู้ คือกัลยาณมิตรฉันนั้นเหมือนกัน การเป็นผู้มีกัลยาณมิตรนั้น เป็นเปรียบเสมือนบุพนิมิต แห่งการเกิดขึ้นแห่งคุณธรรมภายใน อันจะเป็นหนทางในการประสบความสำเร็จในชีวิตอันสูงสุด และการเป็นผู้มีกัลยาณมิตรนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ทรงสรรเสริญ ครั้งหนึ่ง พระอานนท์ได้กราบทูลบรมศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความเป็นผู้มีกัลยาณมิตร เป็นกึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์เชียวนะพระพุทธเจ้าข้า พระองค์ตรัสตอบทันทีว่าอานนท์ เธออย่าได้กล่าวเช่นนั้น ความเป็นผู้มีกัลยาณมิตรนี้ เป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ อานนท์ คนที่มีกัลยาณมิตร จักเจริญก้าวหน้าในอริยมรรคมีองค์แปด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งที่ทรงบำเพ็ญบารมียังไม่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในอดีตชาติ ได้เกิดเป็นนายพราหมณ์ชื่อโชติปาละ ได้มีเพื่อนที่ดีหรือมิตรที่ดีก็คือนายคติการ นายคติการนั้นเป็นลูกของช่างปั้นหม้อ แม้นว่าทั้งสองคนนะโยมท่านทั้งหลาย จะต่างกันโดยฐานะโดยสิ้นเชิง แต่ต่างเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาตั้งแต่วัยเด็ก ครั้งหนึ่งคติการ ได้ไปเข้าเฝ้าพระกัสสปสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้รับฟังพระสัทธรรมจากพระโอษฐ์ของพระองค์ เกิดความเลื่อมใสศรัทธาขึ้นมาในหัวใจอย่างสุดซาบซึ้ง จึงอุทิศตนเป็นอุบาสก และเห็นว่า เหตุนี้เป็นสิ่งที่จะนำไปสู่ความเจริญ หรือว่าความประเสริฐ อยากจะแนะนำให้เพื่อนของตนได้มาประสบพบเจอกับสิ่งที่ตนเองได้เจอด้วย ครั้งนั้นจึงได้ไปชักชวนโชติปาลผู้เป็นเพื่อน แต่ชักชวนอย่างไรโชติปาลก็ปฏิเสธไปทุกหน เพราะว่าโชติปาลนั้นเป็นพราหมณ์ ไม่ได้เลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนา จึงบอกว่าการที่เรานั้นไปเข้าเฝ้าสมณะโลนั้นจะมีประโยชน์อะไร ท่านจงไปเถอะคติการ แม้ว่าคติการจะมีความพยายามอย่างไรที่จะชักชวนเพื่อนของตนนั้นไปเข้าเฝ้าแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จทุกครั้ง จึงคิดหากลอุบายโยมท่านทั้งหลาย ด้วยความเป็นผู้ฉลาด ครั้งหนึ่งวันหนึ่งจึงได้ชวนโชติบาลไปอาบน้ำณสถานที่ใกล้ที่ประทับของพระกัสสปสัมมาสัมพุทธเจ้า พออาบน้ำเสร็จ คติการก็ชวนโชติปาลว่า นี่ วิหารที่ประทับของพระกัสสปสัมมาสัมพุทธเจ้านี่อยู่ใกล้ๆเราลองแวะไปเที่ยวกันสักครั้ง แล้วค่อยกลับ แต่โชติบาลนั้นไม่ยอมอยากจะกลับบ้านถ่ายเดียวถึงแม้จะอ้อนวอนอย่างไรก็ปฏิเสธ คติการจึงใช้ไม้เด็ดโยมท่านทั้งหลาย จึงได้ใช้มือนั้นดึงมวยผมของโชติปาลซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของความเป็นพราหมณ์ นะโยมจะเห็นนะ ในตอนมีพระราชพิธี พราหมณ์นี่จะมีจุกผม ถ้าเกิดมี พราหมณ์ได้ปล่อยจุกผมเมื่อไหร่คราวนั้นจะมีเหตุที่ น่าสลดใจอย่างยิ่งดังเช่น รอเก้าสวรรคตโยมจะเห็นพราหมณ์นั้นปล่อยมวยผม ฉะนั้นมวยผมนั้น ถ้าไม่เกิดเหตุจำเป็นเนี่ย พราหมณ์จะไม่ปล่อยงั้นพราหมณ์จึงมีผมที่ยาวและม้วนอยู่บนศีรษะ พอโชติปาลเห็นอาการเช่นนั้นจึงคิดว่า คติการเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีกับเรามาโดยตลอดหวังดีกับเรามาโดยตลอด ไม่เคยคิดร้าย และคอยแนะนำทางที่ดีแก่เรา เหตุที่เขาทำเช่นนี้น่าจะเป็นเหตุสุดวิสัย ถึงอยากให้เราไปเข้าเฝ้าพระกัสสปเป็นแน่แท้ อันนี้เป็นเพราะบุญของโชติบาลที่ทำไว้ เขาจึงไม่ได้โกรธเพื่อนเลย ต่างเปิดใจและพากันไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอไปเข้าเฝ้าได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนา จากพระโอษฐ์ของพระกัสสปสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็เกิดความเลื่อมใสอย่างสุดซึ้งนะโยมนะ จากที่เป็นพราหมณ์ ก็มีความเลื่อมใสอุทิศตนเป็นอุบาสก ชวนคติการผู้เป็นเพื่อนออกบวชด้วยกัน แต่เนื่องด้วยคติการเนี่ยมีภาระจำต้องดูแลพ่อแม่ที่แก่ชราและตาบอด จึงไม่สามารถออกบวชพร้อมโชติบาลได้ โชติบาลจึงออกบวชคนเดียวและบำเพ็ญสมณธรรม ตราบจนสิ้นอายุไข และได้มาเป็นพระสมณโคดมในภพชาติสุดท้ายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหตุเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลยหากพระองค์ไม่ได้พบเจอกัลยาณมิตรคือนายคติการ พระองค์จึงบอกอานนท์ว่าอานนท์เธออย่าได้คิดว่าเราเป็นคติการ ช่างปั้นหม้อแต่เราคือนายโชติบาล ซึ่งเป็นคนมีมิจฉาทิฏฐิแต่ได้นายคติการทำให้เป็นคน สัมมาทิฏฐิ และได้มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในปัจจุบันนี้ ดังนั้น การมีเพื่อนดีหรือว่าการมีกัลยาณมิตรที่ดี พระองค์จึงตรัสว่าเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของพรหมจรรย์ ดังนั้นท่านทั้งหลาย พระสงฆ์และศรัทธาสาธุชน ก็ต่างเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน พระสงฆ์เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อญาติโยมด้วยต้องแนะนำพร่ำสอน บอกทางที่ผิดชี้ทางที่ถูกให้โยมท่านทั้งหลายนั้นดำเนินชีวิต ไปตามหลักธรรมคำสอนขององค์พระศาสดา ในทางกลับกันโยมก็เป็นกัลยาณมิตรของพระสงฆ์เช่นเดียวกัน ด้วยว่าโยมได้อุปถัมภ์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยปัจจัยสี่ตามฐานะโดยสมควร ดังนั้นอาตมาภาพจึงขออนุโมทนา และขออ้างอิงเอาคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงอภิบาลปกปักรักษาคุ้มครองศรัทธาสาธุชนท่านทั้งหลาย ผู้มีกุศล มีบุญญาธิการได้กระทำไว้แล้วให้เป็นผู้มีความสุขเกษมสำราญคิดสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อยู่สืบทอดทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้อยู่ตราบนานเท่านานทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ